รู้ไหมว่าทำไมโลกนี้ถึงมี Chaelisa วันนี้เรามี 10 โมเมนต์สุด cute ที่ยิ่งดูยิ่งทำให้คิดถึงพวกเขาทั้งคู่มาให้ได้ชมกัน
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just
โมเมนต์ที่ 1 ป้อนกันเก่ง สองคนนี้ป้อนกันบ่อยมาก ซึ่งก็แสดงถึงความดูแลเอาใจใส่ที่เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลย
Light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
โมเมนต์ที่ 2 แขนล็อก ตอนเดินด้วยกันก็มักจะเดินควงแขนตัวติดกันตลอด
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
แบบเธอล็อกแขนฉัน ฉันล็อกแขนเธอ เรียกได้ว่าเป็นความอุ่นใจของกันและกันไปแล้ว
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
โมเมนต์ที่ 3 นั่งตัก ลิซ่าเป็นเหมือนเก้าอี้ตัวโปรดของชยองไปแล้ว ถ้าเราจะนั่งตักใครสักคนก็ต้องเป็นคนที่เราอยากอ้อนอยากให้ดูแล ถามว่าคนที่ให้นั่งหนักไหมก็ต้องหนักแหละ แต่ถ้ารักกันจริงก็จะยอมให้นั่งโดยไม่ปริปากบ่น
We're gonna be two hearts running wild.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
4. โมเมนต์ขี่หลัง คู่นี้ขี่หลังกันมาตั้งแต่เด็กจนโต
Tall buildings as the chemicals
ถึงแม้ตอนนี้จะดังระดับโลกแล้วก็ยังขี่หลังกันอยู่
The night's young and it's
แสดงถึงความไว้ใจและเชื่อมั่นว่าคนที่เราขี่หลังจะไม่ทำให้เราหกล้มและบาดเจ็บแน่นอน
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
โมเมนต์แกล้งเอามือเข้าปาก ลิซ่าชอบแกล้งเอามือเข้าปากชยอง ซึ่งถ้าไม่รักกันจริงก็คงทำไม่ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงถึงชอบแกล้งเขาแบบนั้น อาจจะเห็นเขาแล้วหมั่นเขี้ยวจนอดแกล้งไม่ได้เลย 6. โมเมนต์จุ๊บมาราธอน ลิซ่าชอบจุ๊บชยอง ซึ่งพวกเราจะเห็นภาพแบบนี้บ่อยมาก บ่อยจนมีคนเคยถามว่าชยองโดนลิซ่าจุ๊บวันละกี่ครั้ง ชยองตอบว่าอย่างน้อยวันละครั้ง เรียกได้ว่าจุ๊บมาราธอนจริงๆ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have
โมเมนต์ที่ 7 คู่นี้ชอบทำอะไรเหมือนๆกัน ยกตัวอย่างตอนชยองอัพสตอรี่แปรงฟันบนเครื่องบิน แล้วไม่นานลิซ่าก็มาแปรงฟันโชว์ในคลิปวิดีโอ ซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นใครที่ไหนมาแปรงฟันให้ดูแบบนี้มาก่อน
We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be We're gonna be two hearts running wild.
โมเมนต์ที่ 8 ใจดีเหมือนกัน ตอนคอนเสิร์ตที่ไทยมีแฟนคลับชูป้ายวันนี้วันเกิด พอลิซ่าและชยองได้อ่านป้ายก็บอก Happy Birthday ให้ทันที ใจดีกันมากคู่นี้
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two
โมเมนต์ที่ 9 ชอบพากันไปเดินเล่นสวนสาธารณะ
Never stop. As we shout from the
หลายครั้งที่ไลฟ์ด้วยกัน เรามักจะเห็นว่าลิซ่าและชยองชอบพากันไปเดินเล่นสวนสาธารณะอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็ดูมีความสุขที่เรียบง่าย และดูเหมือนว่าทั้งคู่เป็นความสบายใจของกันและกันไปแล้ว
As the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
10 โมเมนต์พ่อแม่ลูก สมัยที่ลิซ่าและชยองเป็นเด็กฝึกได้เลี้ยงแมวตัวแรกคือลีโอ หลังจากนั้นลิซ่าก็เลี้ยงแมวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้มีแมวทั้งหมด 5 ตัว แต่แมวเกือบทุกตัวของลิซ่าก็จะมีชยองที่เป็นคนตั้งชื่อให้
Two hearts running wild. We're gonna.
และเมื่อชยองรับลูกสุนัขมาเลี้ยง ลิซ่าก็มักจะไปเล่นกับสุนัขของชยอง
Can you say hi?
และบางครั้งก็พาไปทำงานด้วย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือความน่ารักของ Chaelisa ที่เห็นทีไรเป็นต้องยิ้มตามเสมอ
The night's young and it's just begun as she puts her hand
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.